ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Blue Sky Ville นี่นะครับ บ้านสไตล์อังกฤษนะครับ เห็นหรือยังครับ เป็นบ้านหรูสไตล์อังกฤษนะครับมาเดี๋ยวบอยจะพาเดินนะครับ นี่เราจะพามาตรงนี้ก่อน นี่นะครับโรงรถ แบบถาวรนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่โครงการน่ะเขาจะให้แบบต่อเติมมาใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแบบกึ่งแบบสำเร็จรูปใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบโครงเหล็กขึ้นหลังคาไม่แข็งแรงอันนี้ เราให้เป็นปูนเห็นไหม แข็งแรงต่อเลย จอดกระบะเหลือๆ2 คัน กว้างมาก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 เห็นไหม ยาวถึงนี่เลยนะครับ โอเคแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างหน้าเนี่ยครับ เราจะต่อสายนะครับ เป็นสายท่องูเห่านะครับ ฝังสายไฟเนี่ยเข้าใต้ดินแล้วเข้าตัวบ้าน เพื่อทัศนียภาพของโครงการให้ดูสวยงาม นะครับ แล้วก็เรื่องของกระแสไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเราจะต่อสายเข้าข้างในเลยไปงั้นเรามาเดินดูในบ้านกันนะครับเดินตามมาครับเอาตรงนี้ตรงนี้ วาบ นี่ อันนี้ประตูเป็นประตูบานสไลด์นะครับกระจกตัดแสงด้วยเห็นไหม นี่ ดีมากครับ ให้เหมือนโครงการแบบที่เป็นแบบแบรนด์แพงแบรนด์หรูเลยนะครับ เข้ามาครับ นี่ดูฝ้าสูงไหมครับ 3.2 เมตร โหนี่ดูผมสูงเกือบเมตร80นะครับดู สูงมาก มันทำให้บ้านอากาศโฟนะครับ ออกแบบแบบ universal นะครับคือให้ลมมันพัดเข้ามาระบายอากาศได้ไม่ต้องเปิดแอร์นี่เข้ามาก็ไม่ร้อนนะครับ นี่ดูกระจกตัว นะครับ เป็นบานสไลด์โอเค เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูห้องนอนหนึ่งกัน นี่ห้อง master ห้องนอนหนึ่งนะครับ ใส่เตียง king size ได้สบายเลยนี่ มีวิวด้วย นะครับแล้วก็เราออกแบบหมดเลยนี่ครับมีทั้งจุดปลั๊กนะครับ มีจุดต่อ ดาวเทียมหรือว่าเสาอากาศได้เลยนะครับ เราเดินห้องมีปลั๊กไฟหัวเตียงด้วยเวลาชาร์จแบตเห็นไหมฮะเราออกแบบคิดให้หมดเลยมาดูห้องนอนใหญ่เอ้ยมาดูห้องน้ำขอโทษที นี่ดูห้องน้ำให้ดูก่อนมีแยก โซนเปียกโซนแห้งด้วย แล้วก็จะที่สำคัญอยากให้โชว์อะไรนะ นี่ American Standard ดู American Standard ดูหัวก๊อก เราให้ของดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่สองกัน นี่ห้องนอนที่สองครับเข้ามาครับเป็นไงกว้างมากนะครับอันนี้ก็ตัดใส่เตียงใหญ่ได้นะครับ หรือจะใส่เตียงสองชั้นก็ได้เพราะฝ้าเราสูงนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัว นะครับสำหรับคนที่ทำครัวแบบว่าไม่หนักมากนะครับ ก็ซื้อของมาล้างจานทำเวฟทำอาหารทานนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นครัวแบบผักเยอะก็ไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่อยากโชว์ เราให้จุดเบรกเกอร์มาตรฐานเลยนะครับเห็นไหมครับ คือเราป้องกัน safety ให้กับคนที่อยู่ในบ้านนะครับพามาดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็ฝ้าสูงเห็นไหมครับอาบน้ำได้ด้วยนะฮะห้องนี้ไม่ต้องมานั่งแย่งกันนะครับมี2ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ อยากจะต่อครัวแต่สำหรับว่าทำกับข้าวหนักๆแล้วก็ต่อครัวหลังบ้านได้นะครับหลังบ้านนี่ก็จะเป็นแบบสามารถทำเป็นสวนหรือทำเป็นต่อหลังบ้านได้นะครับเราก็จะมีทั้งปั๊มน้ำนะครับของดอทแล้วก็ของ คือเป็นแบบมาตรฐานดีเลยนะครับโอเค ซื้อในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษนะครับจะบอกให้ว่าบ้านหลังนี้นะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่40 วา นะครับถึง60 วาราคาเริ่มต้น2 ล้านต้นๆนะครับจะบอกให้ถึง2 ล้านกลางๆนะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับเดี๋ยวพามาดูให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ เห็นไหมครับเห็นฝั่งตรงข้ามไหมครับบ้านเราใช้ก่ออิฐสีแดงอิฐแดงนะครับทุกหลังเลยนะครับมันแข็งแรงนะครับ ซึ่งโครงการบางโครงการเขาใช้เป็นอิฐมวลเบาหรืออะไรเนี้ยโหแค่มือไปโดนก็บุบแล้วครับอันนี้เป็น แข็งแรงนะครับโอเค แล้วก็ อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะปูพื้นปูหญ้าให้นะครับก็เป็นสวนอังกฤษนะครับ โอเคถ้าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยว เรามีโปรโมชั่นพิเศษคลิกได้ที่ ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวจะมีฝ่ายขาย ติดต่อกลับไปโอเควันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับ บอยเอลิทแอสเซทขอบ๊ายบายฝากโครงการ Blue Sky Ville ด้วยนะครับ